สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดอกบอนดำสตูลให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ นี่นะคะ ลักษณะดอกของบอนดำสตูลนะคะ จะเหมือนดอกพวกบอนสีทั่วไปนะคะ นี่นะคะ ตอนแรกเขาแตกมา2ยอดนะคะ เราก็คิดว่าเป็นยอดเขา2ยอดเนาะ แต่กลับกลายเป็น1ดอกนะคะ นี่ดอกแตกมาก่อนใบนะคะ1ดอก ลักษณะก้านเขาก็จะเป็นสีเขียวทั่วไป แล้วก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นสีเขียวลำกีบของดอกนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวเช่นกันส่วนเกสรด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีขาวเหมือนดอกบอนสีเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนแรกไม่ยอมแตกยอดนะคะ กลับกลายมาเป็น ดอกแทนนะคะ นี่นะคะก็จะไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ เราก็จะมาแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักกันนะคะเผื่อเพื่อนๆเคยเลี้ยงบอนดำสตูลนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยเห็นดอกของเขาเนาะเราก็เลยเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่นะคะ ลักษณะดอกของบอนดำสตูลนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวเวลา ดอกเขาบานเต็มที่นะคะ เขาก็จะเกิดการเหี่ยวแล้วก็โรยไปนะคะ แล้วก็จะแตกยอดของยอดใบนี้เกิดขึ้นมาแทนนะคะ นี่โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ อัปเดตดอกบอนดำสตูลให้เพื่อนๆได้ชมกันเผื่อเพื่อนๆเคยปลูกนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยเห็นดอกเนาะเราก็เลยเอาดอกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่อันนี้จะมีหน่อน้อยๆนะคะ นี่ยอดของเขานี่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็นำดอกบอนดำสตูลมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ